สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ <coughs> สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับ สมาชิกทุกระดับ นะครับ รวมทั้งผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นครั้งแรกเนาะนะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับ ในรายละเอียดในเนื้อหา ในสาระสำคัญของคลิป นะครับ ผมก็อยากจะฝากคำเตือนนะครับ ย้ำคำเตือนกันนะครับ ซึ่งผมย้ำในทุกๆคลิปมันแหละนะครับว่า ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือนำตัวเลขนะครับ ไปเป็นเลขนำโชคนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ เพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ ไม่มีสูตรแจกนะครับ รวมทั้งไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับ และที่สำคัญ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท ไม่มีการส่งเลขมงคลให้ในทางไลน์ เพราะไม่มีไลน์แอด ไม่มีไลน์กลุ่มใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องแอดไปนะครับ ถ้ามีใครมาวางไลน์แอดให้นั่นนี่ไม่ต้องแอดไป นะครับ เนาะ เพื่อป้องกันนะครับ อ่ะ สำหรับนะครับในเมื่อนะครับมันเป็นตัว เป็นตัวเลขมงคลนะครับ รวมทั้งนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ มา ทีนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เบื้องต้นเรามาดูก่อนนะครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นของเราเกือบนะครับ โอ้เมื่อวานมายับนะครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้น นี่สมาชิกแต่ระดับต้นวันนี้เก้าครับ ก็ไม่มา วันนี้มันเป็นตัวเดียวกัน นะครับ ไม่มาเฉียดดู นะครับห้าก็อะไรอ่ะ มาห้าห้ากับห้าเจ็ด นิดเดียว นะครับ แต่พอเมื่อวานก็มาเยอะ นี่คือเลขธูปครับ เห็นไหมครับ เลขธูปเป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่ผมแปลงนะครับ นี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไป นะครับ จะเห็นเป็นรูปนี้ จะมีสองรูปนะครับ นี่แล้วก็กดไปฟึบเนี่ย ก็รูปนี่แหละ รูปเป็นกระดาษนี่แหละนะครับ ผมถ่ายลงให้เฉยๆนะครับ มันจะได้ดูง่ายนะครับ <coughs> อ่ะ เลขธูปเราวันนี้เด่นสองเนาะ เลขธูปตาไข่นะครับ นี่เลขธูปนะครับ สอง นี่นะครับ หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดห้าครับ ออกตัวเดิมครับผม เจ็ดห้านี่สามวันติดแล้วครับ นี่ก็เจ็ดห้าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดมาวันนี้ยี่สิบสองครับห้าเจ็ดอีกแล้ว อืม เอากับเขานะครับอ่ะทีนี้มาดูกันในนี้ครับ มาอีกแล้วครับตัวนี้ นะครับนี่เออผมลืมบอกไปนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะส่ง Super Thanks นะครับ ปุ่ม Super Thanks คือปุ่มหัวใจนั่นแหละครับชอบคลิปนี้นะครับชอบคลิปไหนส่งได้นะครับเออมันก็มีสูงสุดเนี่ยถึง rate ถึงหมื่นนึงแล้วมั้งนะครับอืมมีตั้งแต่ยี่สิบหรือเปล่ายี่สิบ สี่สิบอันนี้กันแล้วแต่ความสะดวกเนาะทุกคนทุกท่านผมขอกราบขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครส่งให้หรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะ มาดูในนี้ครับ เห็นไหมตัวไหน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลขห้าครับเรียบร้อยอีกแล้ว ห้า ห้า ห้าเลขห้ามาสามครั้งด้วยกันสำหรับเมื่อวานเลขเก้า เก้ามาหนึ่งครั้ง เมื่อวานของสมาชิกมาเยอะนะครับแล้วแต่เราจะดูนะครับเราชอบแบบไหนดูชอบดูแบบไหนก็ว่ากันไปแบบนั้น นะครับเสียดายเนาะสามห้าเจ็ดนะครับ ผมให้สามห้าเก้าออกสามห้าเจ็ด นะครับรอบแรกครับ อ่า อันนี้คือเป็นสลากที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับของ เวียดนามนะครับหรือที่เรียกกันว่าฮานอยนะครับ รอบห้าโมงนะครับหกห้าห้าเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดมา แต่มันคนละรอบแต่มันมาในตัวเด่นเนี่ยนะครับ มาดู <coughs> รอบหกโมงนะครับทีนี้หกโมงครึ่งเนาะสามห้าเจ็ดสองแปด ฟึบนะครับ เจ็ด อืมห้าเจ็ดนี่ ในนี้ไม่มาเลยมั้งครับวันนี้วันนี้ในนี้ไม่มาเลย นะครับไม่มาอีกแล้ว นะครับเสียใจมากเลย <laughs> โอ้นะฮะแต่เลขธูปอ่ะกับเลขเด่นอ่ะมาดีนะครับมาดีสำหรับเลขธูปเนี่ยตัวนี้เด่นตัวเนี้ย นะครับอืมใครที่ฟังเลื่อนๆไปอ่ะก็ไม่รู้ตอนนี้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มารอบสุดท้ายครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวเบรกก่อนนะครับ ที่จริงเนี่ยถ้าใครฟังนะครับเมื่อวาน ผมจะให้เจ็ดห้าอยู่แล้วนะครับเพราะอะไร เพราะว่าผมเห็นว่ามันออกซ้ำกันออกจากตัวเดิม ผมคิดว่าเนี่ยวันที่ยี่สิบสองเนี่ยไม่น่าจะมาเจ็ดห้าทุกคนจำได้ไหมผมจึงให้เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดจริงมันจะเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดผมจะไล่แบบนี้ของเมื่อวาน ตอนที่ผมเขียนผมจำได้ ผมก็เลยเอาห้ามากันตัวเนี้ย ห้าก็มาเยอะเลยนะครับ มาหนึ่งทุ่มครับหกสองแปดหกหก นะครับก็ออกตัวเดิมครับเนี่ยสองแปดเห็นไหมครับ วนกันอยู่นี่แหละผมว่ามัน ใกล้จะตองแล้ว ดูลักษณะนี้ไม่รู้จะตองวันไหนเลยครับ มันนี่ก็เบิ้ลมาสองรอบออกตัวเดิมสองรอบ เมื่อวานก็ออกตัวเดิมสองรอบ จะตองหรือเปล่า นะครับแค่ฝากไว้ให้คิดเล่นๆนะครับตอนนี้คิดเล่นๆกันนะฮะ มาดูของวันที่ยี่สิบสามนะครับ ตัวแรกหกนะครับพรุ่งนี้ มาหรือเปล่าวันนี้ไม่มานะครับเก้า นะครับพรุ่งนี้จะมาไหมน้อ น่าจะมานะพรุ่งนี้ดูแล้ว หกสอง หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดหก สองเจ็ด สองแปด สองสี่ แปดเก้า แปดเจ็ดนะครับ แปดสี่ ห้าหก ห้าสี่ ห้าแปด ไม่ใช่จะไม่ใช่ห้าเจ็ดอีกนะ <laughs> ผมให้ห้าเดิมนะเนี่ยนะครับผมให้ห้าตัวเดิมนะไม่ใช่จะมาห้าเจ็ดอีกนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะไปดูตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีตัวไหน นะครับ อืม ยังไงก็เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผมนะฮะ ปกตินะครับอันนี้พิ ปก พิปก นี้ วี นะครับ เพิ่มเข้ามาก็มีมีหกเนาะ สอง แปด ห้านะครับ เลขเจ็ด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลขเจ็ดแต่ไม่รู้จะมารอบไหน ให้ทุกเจ็ดยกเว้นห้าเจ็ดนะครับ มีทุกเจ็ดยกเว้นห้าเจ็ด หวังว่าคงไม่โผล่มาอีก นะครับกี่วันแล้วนะหนึ่งสองสามสามวันนี่ห้าเจ็ดกี่กี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ครั้งครับสามวันมีห้าเจ็ดมาสี่ครั้ง นะครับก็ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับ ผู้ที่นะครับส่ง Super Thanks ผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับก็ขอให้กลับคืนท่านเป็นร้อยเท่าล้านเท่านะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ